สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอ 8 อาหารต้านโรคเกาต์จะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ โรคเกาต์เกิดจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูงติดต่อกันเป็นเวลานาน จนเกิดเป็นผลึกสะสมอยู่ในข้อ ทำให้เกิดการอักเสบปวดบวมอย่างรุนแรง ทั้งนี้กรดยูริกเปรียบเสมือนของเสียในร่างกาย ที่เหลือจากการกำจัดเซลล์ที่หมดอายุลง โดยร่างกายของแต่ละคนจะมีกรดยูริกอยู่ประมาณ80%ส่วนอีก20%มักได้รับจากอาหารที่รับประทานเข้าไปนะคะ โรคเกาต์หากไม่รีบรักษาหรือรักษาไม่ถูกจุด อาจเกิดภาวะของโรคแทรกซ้อนตามมา เช่น โรคไต ไตวาย โรคข้ออักเสบเรื้อรัง โรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะ ข้อผิดรูปหรือพิการ ดื้อยาจนถึงขั้นต้องผ่าตัดหรือเคลื่อนไหวลำบากนะคะ และสำหรับอาหารที่ช่วยลดกรดยูริกมีอยู่หลายเมนูหลายชนิด แต่ในวันนี้เราจะมาแนะนำอาหารใกล้ๆตัว ที่เราสามารถหาทานได้ง่ายมีดังต่อไปนี้นะคะ ชนิดแรกคือนมไขมันต่ำ มีงานวิจัยพบว่าการดื่มนมไขมันต่ำวันละ 1 แก้ว จะช่วยลดการเกิดโรคเกาต์ได้มากถึง 40% เพราะนมมีโปรตีนที่ชื่อว่าเคซีน โปรตีนชนิดนี้เมื่อผ่านไปถึงลำไส้ จะเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนที่ชื่อว่าอะลานีน แล้วกลับเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งกรดอะมิโนนี้เองที่จะช่วยให้ไตขับสารยูริกออกจากร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ชนิดที่ 2 คือผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น ส้ม มะนาว มะขามป้อม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เพราะการทานวิตามินซีให้ได้อย่างน้อยวันละ 500 มิลลิกรัมอย่างต่อเนื่อง จะช่วยลดระดับกรดยูริกในร่างกายได้ หากใครไม่สามารถทานผลไม้ได้บ่อยๆ ก็สามารถทานวิตามินซีเสริมได้นะคะ แต่ทั้งนี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เนื่องจากการทานอาหารเสริมควรมีการพักทานบ้าง เพื่อให้ตับไตได้พักผ่อน หรือบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพ จนไม่สามารถทานได้ก็มีนะคะ ชนิดที่ 3 คือกล้วย หากอยากลดกรดยูริกในเลือด ให้ลองทานกล้วยวันละ 1-2 ผล ติดต่อกัน 1-2 อาทิตย์ จะช่วยลดกรดยูริกและบรรเทาอาการปวดข้อจากโรคเกาต์ลงได้นะคะ ชนิดที่ 4 คือแอปเปิล ในแอปเปิลมีกรดมาลิกอยู่สูง จะช่วยรักษาสมดุลของกรดยูริก ทำให้กรดยูริกในเลือดต่ำลง แนะนำให้ทานแอปเปิลสัปดาห์ละ 3-4 ผลโดยไม่ปลอกเปลือก จะช่วยบรรเทาโรคเกาต์ได้นะคะ ชนิดที่ 5 คือเชอร์รี่ ในเชอร์รี่อุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานิน ซึ่งนอกจากจะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระแล้ว ยังมีฤทธิ์ช่วยลดการอักเสบ ช่วยลดความเจ็บปวดตามข้อจากโรคเกาต์ ช่วยลดระดับกรดยูริกในเลือด และป้องกันการก่อตัวของผลึกยูริกตามข้อกระดูกนะคะ ชนิดที่ 6 คือกาแฟ มีงานวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟก็สามารถช่วยลดกรดยูริกได้เหมือนกัน แต่แนะนำว่าควรทานในปริมาณที่พอเหมาะและเป็นกาแฟดำเท่านั้นนะคะ ก่อนดื่มก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ไม่สามารถดื่มกาแฟได้ค่ะ 7 คืออาหารที่มีสารพิวรีนต่ำ มีหลายชนิดสามารถเลือกทานได้สลับกันไป เช่น ขนมปังโฮลวีต ข้าวขัดสี ธัญพืช ไข่ ผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิด ถั่วเปลือกแข็ง เต้าหู้ ไขมันทุกประเภท แต่ควรทานแต่น้อยนะคะ และชนิดสุดท้ายคือน้ำเปล่า น้ำจะช่วยให้กรดยูริกในเลือดเจือจางลง และยังช่วยเร่งการกำจัดกรดยูริกออกจากร่างกายทางปัสสาวะ จึงแนะนำให้ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว ส่วนใครที่เคยชินกับการดื่มน้ำน้อยๆมาก่อน แนะนำให้หาแก้วสวยๆ ใส่น้ำมาวางไว้ข้างๆตัว อาจจะใส่ผลไม้เช่น สตรอเบอรี่ สับปะรด ใบมิ้นท์ลงไปด้วยก็ได้ แล้วใส่น้ำแข็งเกล็ด คุณจะได้น้ำที่หอมหวานกลิ่นผลไม้ไว้จิบตลอดทั้งวัน รับรองว่าสามารถดื่มน้ำได้มากกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนออาหาร ผัก หรือผลไม้ชนิดใดอีกนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ